ดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดกุ้งสดกันนะคะเพื่อนๆกุ้งนี่ก็ประมาณสองขีดนะคะ ที่เราจะผัดนะคะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากุ้งสดใส่เห็ดนะคะ เห็ดก็มีอยู่สามดอกค่ะ มาเริ่มเลย นี่ก็คือผัดกะเพราทุกอย่างเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูนะคะพริกจินดาสี่เม็ดพริกอันนี้เผ็ดมากนะคะ เราก็จะใส่เผ็ดน้อยโขลกไปแล้วกับกระเทียมหนึ่งหัวพริกสามเม็ดนะคะเพื่อนๆที่เราเตรียมมานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มีน้ำมันหอยถ้าใครทานนะคะใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เราผัดใช้น้ำมันมะกอกแท้นะคะผัด อันนี้ก็ผงชูรสหรือผงนัวนะคะใครทานก็ใส่ใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะเตรียมตัวทำเลยค่ะ เราก็จะหั่นเห็ดนะคะ หั่นไม่ตายตัวนะคะแล้วแต่คนชอบทรงไหนแล้วแต่ทำเลยค่ะตามสะดวกสบายนะคะ กับข้าวก็เหมือนกันค่ะปรุงรสชาติไม่ตายตัวบางคนก็ชอบออกหวานบางคนก็ชอบ จืดๆเนาะ แต่ก็ทำทานดีที่สุดค่ะ พริกเราก็จะหั่นนะคะ พริกนี้เผ็ดมากนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยเราไปผัดกันนะคะ เราก็จะเทน้ำมันนะคะ น้ำมันเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่เยอะแล้วจะเลี่ยนนะคะผัดกับข้าว เราก็จะใส่พริกลงไปผัดก่อนนะคะ ให้มันหอมๆก่อนค่ะ พริกนี้ไม่เผ็ดนะคะ สำหรับคน กระเพาะบางๆกำลังดีค่ะ เราจะใส่พริกที่เผ็ดมากไปทีหลังนะคะเพื่อนๆ เจียวให้หอมนิดหนึ่งนะคะ เราค่อยใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดต้องใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดนี่จะสุกช้ากว่าไอ้ กุ้งนะคะ กุ้งนี่ต้องแค่สองนาทีก็พอค่ะ เราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เตรียมปรุงนะคะ ใส่ชูรสลงไปนิดเดียวพอนะคะ อย่าไปใส่เยอะเลี่ยนค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะครึ่งช้อนชานะคะ แล้วแต่คนชอบไม่ตายตัวนะคะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยไม่ถึงช้อนโต๊ะนะคะ เลยครึ่งไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ เราก็ผัดเห็ดให้สุกก่อนนะคะ เราค่อยใส่ กุ้งลงไปค่ะ ลองทำนะคะ ง่ายๆ สูตรง่ายๆ สบายกระเป๋าค่ะ ไม่ต้องจ่ายเยอะ แล้วซื้อกุ้งมาไม่ทำไว้เลยค่ะ เราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่พริกเผ็ดลงไปค่ะ กุ้งกับพริกเผ็ดพร้อมกันเลยค่ะ กุ้งใส่ประมาณสองนาทีครึ่งพอค่ะเพื่อนๆ ใส่นานเขาจะแข็งนะคะ วันนี้ขอมีน้ำหน่อยนะคะวัยรุ่นเขาชอบ พอเห็ดสุกเราใส่ กุ้งลงไปแล้วก็โรยกะเพราเลยนะคะกะเพราหอมๆเลยค่ะเพื่อนๆแค่นี้เราก็ได้ผัดกะเพรา เห็ดกุ้งสดนะคะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง อร่อยค่ะลองทำค่ะ สูตรนี้สูตรง่ายๆค่ะสบายกระเป๋านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ